สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาลี่กลับมาแล้วนะคะ วันนี้สาลี่ตื่นนอนมาแล้วก็อยากทาลิปสติกสีนูดนะคะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออมีเพื่อนๆถามมาว่าถ้าเป็นคนปากสีคล้ำแล้วทาลิปสติกสีนูดยังไงให้มันแบบว่าดูดีแล้วก็ติดทนนานนะคะ ก็วันนี้สาลี่เลือกมาใช้วิธีหนึ่งนะคะ แล้วก็แต่งตาให้เข้ากับลุคนี้นะคะเอ่อลุคนี้เนี่ยสาลี่ไม่ได้เอ่อ create ออกมาเองนะคะ เป็นการ recreate ของของ Makeup Guru ท่านหนึ่งนะคะเอ่อชื่อช่องของเขาชื่อ Makeup Geek นะคะ เดี๋ยวสาลี่ลิงก์ช่องของเขาไว้ให้ที่ข้างล่างนะคะ อุปกรณ์ที่สาลี่จะใช้วันนี้หลักๆในการแต่งตาก็คือเป็นอุปกรณ์อันนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่า ฮิตที่สุดเท่าที่จะฮิตได้แล้วนะคะกับสำหรับอุปกรณ์แต่งหน้าชิ้นหนึ่งก็เป็น Naked Palette นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะคะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ แต่งตามง่ายๆ แล้วก็การทาลิปสติกสีนูดให้ได้ออกมาเป็นสีที่เออสวยๆแบบนี้นะคะ ดูกันว่าสวยเปล่า <laughs> เออถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่าทำกันยังไงก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อ่าค่ะสาลี่แต่งตาเสร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะคะ เดี๋ยวข้างนี้จะแต่งให้ดูนะคะว่าว่าใช้อะไรบ้างนะคะสาลี่ลง Eye Primer ไปแล้วนะคะ เหมือนเดิมใช้ของ NARS นะคะเอ่อแล้วก็จะลง Eyeshadow Base นะคะ วันนี้สาลี่เลือกใช้ Bare Study ของ แมค นะคะ ก็เกือบจะหมดอยู่แล้ว อ่ะ จะลง โอเค นะคะเสร็จแล้วสีแรกที่สาลี่จะใช้ก็คือสีนี้ค่ะ เอ่อ Dark Core นะคะ อันนี้เราก็จะใช้แปรงแบบนี้นะคะ Pencil Brush ของ Sigma แตะไปที่สี อือฮึ ขอออกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเริ่มทำสามเหลี่ยมวาดเป็นสามเหลี่ยมตรงหางตานะคะ ก็ไม่ต้อง perfect มากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ เอ่อ blending brush มาแก้อีกทีนึง วาดไปเลย โอเค อ่ะ เท่านี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วสาลี่จะใช้ เอ่อ eyeshadow brush แบบนี้นะคะ อือฮึ แล้วก็จะใช้สีถัดมาเลยนะคะ เอ่อ สี Smoke สีนี้นะคะ อ่าฮะ แล้วก็แตะ eyeshadow เหมือนเดิมนะคะ ขอออกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะปาดมาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ปาดมาสองในสามเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราจะใช้สีถัดมา ถัดจาก Smoke ก็คือสีนี้ Half Baked นะคะ ใช้แปรงอายแชโดว์อันเดิมแต่ว่าอีกข้างหนึ่งนะคะก็แตะๆไป ขอนิดนึง อ่ะ โอเคแตะไปตรงหัวมุมมันนะคะ อือฮึ ทีนี้ เราก็จะใช้ blending brush แบบนี้นะคะของ Sigma เหมือนเดิมหัวเป็นแบบนี้ก็จะ blend ไป โอเค แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าจะให้มันฟุ้งมากขนาดไหนถ้าอยากให้ฟุ้งมากก็ กระเถิบขึ้นไปอีกถ้าไม่อยากให้ฟุ้งมากก็เจาะจ่ออยู่คิด แค่ที่ตรงครีสก็พอตรงข้อพับนะคะ ฉันไม่ได้อยากให้ฟุ้งมากเท่าไหร่เดี๋ยวสาลี่จะเติม half bake ตรงข้างนี้อีกนิดนึงเพราะเมื่อกี้สาลี่ลงข้างนี้ เบาไปหน่อยนะคะ โอเค น่าจะได้เท่ากันละนะคะอ่าเสร็จแล้วเราจะใช้ pencil pencil brush อันเดิมนะคะแล้วก็จะใช้สี อ่าสีเดิมด้วย Dark Horse นะคะ แตะออกมาได้แล้วก็จะมา ทาข้างล่างนะคะ โอเค แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ใช้ทิชชู่เช็ดนิดนึงปัดแปรงที่ทิชชู่นะคะแล้วเราก็จะใช้สี Smoke นะคะ ไล่ลงมา โอเคแล้วก็จะใช้ half bake ไล่เหมือนเดิมอะค่ะสเต็ปเมื่อกี้เลยอะค่ะ ทางหัวตา โอเค สาลี่จะปัดออกนิดนึงเยอะไปโอเค ทีนี้ <coughs> pencil brush เหมือนเดิม เช็ดซะนะคะใช้ใช้ทิชชู่เช็ด ใช้สี ที่เข้มนะคะสีครีป อันนี้นะคะ แตะไป แล้วก็ ลากมาจากหางตานะคะ แค่นิดเดียวเกือบเกือบถึงกลางตาแต่ยังไม่ถึงดี โอเคให้มันเข้มขึ้น เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะลุคนี้ ก็ค่อนข้างง่ายนะคะเดี๋ยวเราจะ กรีดอายไลเนอร์กันเลยซึ่งวันนี้ที่เราจะใช้ก็คือ Urban Decay ยี่สิบสี่ เจ็ด Glide On Pencil นะคะอันนี้สลิได้มาก็อยู่ในนี้ค่ะอยู่ใน palette อันนี้นะคะ เขาก็ใส่มาให้สลิเลือกใช้ด้านสีดำนะคะ ก็จะ ลากให้ชิด ติดขนตามากที่สุด เสร็จแล้วก็จะลากที่ waterline ด้วยนะคะ ตรงขอบตาล่าง อืมก็จะได้ละ เดี๋ยวสาลี่จะดัดขนตานะคะ เหมือนเดิม Beauty Cottage การทำ Smoky Eye ก็เคล็ดลับของมันอะนะคะ ก็จริงๆบางคนแต่ง Smoky Eye แล้วบอกว่า เอ๊ะทำไมไม่ค่อยสวย จริงเคล็ดลับของมันอยู่ที่การแต่งหน้าเป็นหลักนะคะ ถ้าหน้าเราเนียน Smoky Eye ที่เราทำก็จะดูเด่นดูสวยยิ่งขึ้น เดี๋ยวสาลี่จะปัดขนตานะคะ วันนี้ใช้ Majolica Majorca Lash King นะคะ โอเค อีกข้างหนึ่ง โอเค ได้แล้วนะคะ ขนตาล่าง สาลี่ใช้เอ่อ Majolica Majorca Lash Enamel Glamour Volume On โอเค ได้แล้วนะคะ ตาก็เข้มนิดนึง ทีนี้ มาดูเมนหลักของเราวันนี้ก็คือการทาปากสีนูดนะคะ ซึ่งปากคล้ำๆของสาลี่นี่ เดี๋ยวให้ดูว่ามัน คล้ำจริงๆนะคะ ก็นะคะมีวิธีจริงๆก็มีวิธีแก้หลายวิธีนะคะ ก็วันนี้สาลี่จะเลือกใช้เอ่อ Boots No seven Lip Liner สี เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งสียี่สิบ สีนูดนะคะ อันนี้ สาลี่จะ เขียนเลยนะคะ สาลี่จะเขียนทั้งปากเลยให้เต็มทั้งปากเลย เอ่อสาลี่สาลี่ทามอยเจอไรเซอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำให้ทามอยเจอไรเซอร์ก่อนนะคะ ทุกๆครั้งเลย อาบน้ำเสร็จทามอยเจอไรเซอร์ก่อน เพราะมันจะซึมเข้าสู่ริมฝีปากของเรานะคะ เอ่อ และอย่างหนึ่งอันเนี้ย lip pencil มันเป็นเนื้อครีม มันไม่ค่อยมีมอยเจอไรเซอร์เท่าไหร่ จะเลิกพูดก่อนนะ เดี๋ยวทาไม่ได้ <laughs> โอ้ยหัก <laughs> หัก โอเค โอเค ให้ทั่วปากแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้วันนี้สาลี่อยากให้มันอยู่ติดทนนานมากยิ่งขึ้น สาลี่จะบล็อกก่อนรอบหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็จะทาซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะสาลี่อยากให้มันอยู่ติดทั้งวันเลย มันก็ไม่เชิงทั้งวันหรอก แต่คือเราไม่ต้องมาเติมบ่อยๆ ปกติเนี่ยสาลี่จะลงแค่รอบเดียว แต่ว่าวันนี้เอาสองรอบเลย โอเค ได้แล้วเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วสาลี่ก็จะลงลิปสติกสีนูดซึ่งวันนี้สาลี่นูดที่สาลี่เลือกมา เอ่อ เดี๋ยวหลังสาลี่จะมาคุยเรื่องหาลิปสติกสีนูดที่ perfect ที่สุดสำหรับแต่ละคน เพราะมันไม่เหมือนกันนะคะ อย่างคนผิวขาวกับผิวสีคล้ำ ลิปสติกสีนูดของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าคุณไม่มั่นใจเนี่ย มันจะมีวิธีเลือก เดี๋ยวหลังสาลี่จะมาคุยนะคะ เอ่อ เอาเป็นว่าวันนี้สาลี่เลือก Kissable Lip Color นะคะ ของ แม็ก สี Woo Me ซึ่งมันค่อนข้างนูด เดี๋ยวสาลี่จะทาให้ดูว่าออกมาก็จะได้ สวยเชียว ร่วง โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลุคที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อือฮึ ได้ปากสีนูดทีนี้แก้มสาลี่จะ finish ด้วย การทาแก้ม วันนี้ สีที่สาลี่เลือกนะคะ เป็น Bobbi Brown Pot Root นะคะ Pink Truffle สีเบอร์แปดนะคะ มันเป็นสีที่ เป็นธรรมชาติที่สุดกับสีผิวประมาณนี้นะคะ ก็จะใช้แปรงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Sigma เหมือนกันนะคะ เป็น Round Top Kabuki เอฟ แปดสิบสอง นะคะ แตะไปเบาๆนะคะ เพราะมันออกสีเยอะ โอเค แล้วก็จะ แทบจะเห็นว่าสาลี่แทบจะไม่ค่อยมีสีติดที่นี่เลยนะคะ ดูนะ ค่อยๆแตะ อีกข้างหนึ่ง ได้แล้วนะคะ ทีนี้มันเป็นครีม blush on เนี่ยสาลี่จะ finish ด้วยที่เป็น powder นิดนึง เพราะว่าระหว่างวันเนี่ยเดี๋ยวครีมมันจะลื่นไหลออกไปจากหน้าเราซะก่อน ครีม blush ที่สาลี่เลือกใช้เป็นของ เซเว่นทีน นะคะ หาซื้อได้ที่ Boots number หาซื้อได้ที่ Boots เหมือนกัน สีที่สาลี่เลือกใช้คือสี Pinky Rose สีแบบนี้นะคะ ซึ่งสาลี่ชอบมากเลยเวลาที่สาลี่แต่งตาเข้มๆ หรือปากเข้มๆสาลี่ก็จะใช้แก้มอันนี้ เพราะว่ามันจะไม่เด่น ปัดแบบเบาๆนะคะ แบบนี้เบาๆมากๆเลย ขอออกด้วย เพราะเราไม่อยากได้ให้มันแบบว่าเข้มๆหนาๆ เสร็จแล้วปัดเบาๆ แปรงอันนี้เป็นของ Anna Sui เออไม่ใช่สิ Shu Uemura นะคะ เท่านี้เองนะคะเสร็จแล้วสาลี่จะ finish ทั้งหน้าด้วยแป้ง เพราะว่ามันเริ่มที่จะแบบว่ามีน้ำมันออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ finish ทั้งหน้าด้วยแป้งกัน แป้งที่สาลี่เลือกใช้เหมือนเดิมนะคะ สุดรักสุดโปรด Mineralize Skin Finish Natural ของ แมค นะคะ แปรงอันนี้ก็เป็นแปรงคาบุกิของ Sigma นะ ถ้าใคร โอเค เสร็จแล้วสาลี่พอใจกับลุคที่ได้แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทำดูนะคะ ก็ไม่ยากนะคะสำหรับคนมีริมฝีปากสีคล้ำและอยากได้การทาลิปสติกสีนูดนะคะ ก็ลองดูนะคะ เป็นไงบ้างคะ จบไปแล้วสำหรับวิธีทำวิธีการทาปากคล้ำๆของเราให้เป็นสีนูดสวยๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ได้ไม่ได้ยังไงมาบอกนะคะ เผื่อว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะเนาะวิธีการใช้ product แต่ละอย่างมันไม่เหมือนเหมือนกัน ถ้าได้ไม่ได้ยังไงก็บอกสาลี่นะคะ เผื่อสาลี่มีวิธีอื่นๆจะได้เอามาโชว์ให้ดูด้วยนะคะ ก็หวังว่าคงจะชอบแล้วก็เป็นประโยชน์กันนะคะ วันนี้สาลี่ไปแล้วนะคะ เจอกันเทปวิดีโอหน้าไปแล้วค่ะ